พี่น้องลึกๆแก่นๆใหญ่ๆพี่น้อง พออีกแล้วนะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องแก่นคัก เห็นบ่งามๆเลยพี่น้อง งามๆ แก่นๆหนังลอกเบิด โอ้ย โอ้ยลึกๆแก่นๆพี่น้อง ทั้งลึกทั้งแก่น อึบอึบอึบ โอ้ยเจอหักไม้อีกพี่น้องเอ้ย อู้สองหัวเฮียงกันเลยนี่พี่น้อง โอ้ สิได้สุดบ่นี่พี่น้องแก่นแท้ เฮ้ย แก่นให้แก่นขาด ดูนะมันได้สุดอยู่ โอ้ย ลึกๆแก่นๆพี่น้องอุ๊บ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 หักบ่พี่น้อง เฮ้ยพูดนะสองหัวซ้อนกันเลยพี่น้องโอ้ยหัวงามงาม งามงามเหนียวเหนียว เฮ้ย พี่น้องเฮียงกัน ลึกๆแก่นๆลึกๆแก่นๆ โอ้ย เนาะหัวกำลังงาม บ่สับเนาะ เฮียงกันอยู่สองหัวเลย หัวที่สามพี่น้องหัวที่สามเป็นหัวบ่นี่ ลึกๆแก่นๆเลย เออ โอ้ยเป็นหัวอยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่ลึกขนาด โอ้ย โอ้ย โอ้ยแก่นไหลครับพี่น้อง ก้นไก่กับบ่ได้ดินมันแข็งเอ้ย หัวนี่บ่ได้เลยหัวนี่ แตกแล้ว เออ เออ โอ้ย กำลังงามพี่น้องมูลเอเล่สิน หัว โอ้ย หัวจะพ่อหัวเนาะ ลึกแฮง พี่น้อง ลงพี่อีกแล้วพี่ได้บ่เนี่ยหัวเนี่ย โอ้ยหัวนี่ที่ได้บ่พี่น้องคือแกนแท้ โอ้น่าสิได้อยู่พี่น้องหัวนี่เป็นแต่ได้อยู่ โอ้ย อึ๊บ เฮ้ยพี่น้อง โอ้ย โอ้ยกล้องลมพี่น้องเอ้ย อุ้ย เอ้ยบาดเบิดแล้วพี่น้องแกนไร เฮ้ย ได้บ่หัวนี่ ได้บ่นี่หัวนี่อุ้ยหัวนี่ได้งามพี่น้อง อุ้ย แต่ว่ามีบาดแผลนิดนึงเนาะ สี่หัวได้สามหัวนะพี่น้อง หัวน้อยก็มีเด้อพี่น้องนี่มันมีแต่หัวใหญ่นะ หัวน้อยก็มีแต่เขาบ่เอาเนาะนะ พี่น้องเลึกๆแกนๆคือเก่าบ่ติ่งเลย แกนแห้ง ลึกแห้ง อุ้ยหักวะนี่ หักวะนี่ ลึกๆแก่นๆนึกว่าก้นกิบโปมนะพี่น้อง ก้นน้อยๆลงไป แกนแห้ง บ่ติ่งเลย อึบอึบอึบ เฮ้ย บ่ติ่งเลยพี่น้อง ลองงัดเบิ่งเนาะพี่น้องออกบ่มันคือลึกอะ มันคือแข็งแท้เอองัดลองเนาะ อึ๊บ โอ้ย โอ้ยพี่น้องหัวงามเลย หัวอย่างงามเลยพี่น้อง พี่น้องหัวอย่างงามเลยพี่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดทักทายให้แม่อมด้วยนะครับ